สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้นะปลูกแตงโม แตงโมซื้อมาซองหนึ่งนะครับ ได้ 50 เมล็ด ลองเพาะใส่ถาดลองเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิขึ้นดีบ่ ต้นน้อยๆหนึ่งดอกพี่น้อง ท่านได้พบลงหลุมบ่ ใจฮ้อน นั่นได้กินหมากคาถาดที่นี่ บ่ได้กินหมากง่าย เดี๋ยวจะลงหลุมเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง แตงโมพันธุ์ดำมาเลย ไปตลาด เห็นพันธุ์นี้พันธุ์เดียวก็เลยซื้อมาจ่อย ลองเบิ่งพี่น้อง จะได้กินหมาก อันนี้หมักดินไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ดินก็ผสมนี่แหละครับ ถ่านที่เผาไว้นี่แหละ แล้วก็นี้แกบ เปลือกไข่บด นี่อีกเลย ปูนขาว ผสมลงไป ถ่านที่เผาไว้ครับ รองก้นหลุมไว้ แล้วก็มีน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมควันไม้ ผสมกันรากอีกเทื่อนึง บ่หลายครับพี่น้อง สิได้ประมาณเยอะ หลุมละประมาณสาม เกิดแน่บ่เกิดแน่ ดินแก่นพี่น้องแถวนี้ หน้าแล้งนี่บักจกกาแค่ย้อมพุ้นละ หน้าฝนนี่ติดบักจกติดบ่ออก ดินเหนียว ด้านดินทามก็บ่แม่น อย่างเหนียว นี่ 10 หลุมพี่น้อง 10 หลุม ที่นี่ฝนตก พายุฤดูร้อนเข้า ดินเปียกจักหน่อย เลยได้โอกาสมาปลูกเลยครับพี่น้อง ปกติถ้าหยอดเมล็ดนี่ก็หนูคาบไปกินหมด เพาะใส่ถาดลองเบิ่ง ว่าล่ะ เป็นน้อยๆ ได้ลงหลุม ปลูกไว้ได้กินหมากไว หลุมนี้ปลูกใส่ขี้ตม ปานดำนาล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ซึมบ่หนีไปไส ดินเหนียวดินแก่น ใต้ยังแห้งๆ อยู่ จกกาแข่ย้อมแล้วครับ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ว่าสิได้ผลส่ำใด ได้หลุมละสี่ต้นพี่น้อง ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาแบบง่ายๆ ไว้ก่อนพี่น้อง เริ่มแรก บ่ต้องไปคิดหาที่แนวมันยุ่งยาก แนวใดเฮาสิเฮ็ดง่ายๆ เฮาก็เลือกวิธีนั้น สิตัดทอนเพิ่มเติมจั่งซี้ เฮาก็จั่งค่อยว่าอีกในระยะต่อไป ช่วงนี้เอาความสะดวกสบายเฮาไว้ก่อน 10 ขุมพี่น้อง ทดลองเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ท่งนานะครับ ยามมื้อแลงครับ ประมาณ 5 โมงแลงแล้ว ต้นไม้ต้นนี้เป็น เอาในบักเงาะมาปลูกเลยครับ ปลูกเองกับมือเลย มั่นใจว่าเป็นในบักเงาะแน่นอนล่ะครับ แต่ว่าผลออกมามันเป็นบักค้อแหม มีผู้ใดเจอปัญหาแบบนี้บ่ครับ งงคือกัน เป็นหมากได้ 3-4 ปีแล้ว มีแต่หน่วยบักค้อ ทั้งๆ ที่เอาในบักเงาะมาปลูก ฝนตกใหม่ มดแดงเริ่มหุ้มฮังแล้วพี่น้อง อีกจักหน่อยก็ถึงฤดูแหย่ไข่มดแดง บ่ไปไกลดอกพี่น้อง เลาะเถียงนานี่ก็พออยู่พอกินแล้ว เจ้าของเขาบ่มาลักแหย่ก่อนหวา ครับ ก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ ติดตามคลิปหน้า